สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Chatchai Chaiyathip อีกครั้ง ได้กลับมาทำคลิปอีกนี้นานแค่ไหนไม่ไม่ทราบ แต่ก็เห็นตัวละครมาใหม่หน้า น่าเล่นก็อยากมาทำคอนเทนต์อีกครั้ง โอเค เตรียมตัวพร้อมกันนะครับ โอเคเริ่มเลย โอเค มาเตรียมตัวสุ่มกัน โอเค ขอบคุณที่รับชม ไป มาเริ่มกันเลย อืมฮึ โอเค อันนี้ผมจะไม่ค่อยพูดเยอะนะ ในคลิปนี้ ผมอาจจะลุ้นอยู่ว่ามันจะได้หรือไม่ได้นะโกคูและเบจิต้า อยากได้นะเอาจริงๆอยากได้มากเลย สู้ๆ ตอนนี้ไม่ไม่สนใจว่ามันเป็นแบบไหน แต่อยากได้โกคูและเบจิต้าอย่างแรง เพราะว่าเป็นความหวังในแค่สุ่มหมื่นหก หมื่นหกดูซิว่าสุ่มแล้วมันจะได้ไหม บางทีก็ขาดทุนบ้าง บางทีก็มีความเสี่ยง บางทีก็ ดวงดีหรือหรือว่าดวงไม่ดีก็ว่าไป ตอนนี้ผมกำลังสุ่มไปเรื่อยๆอยู่นะฮะ โอเค สู้ๆสู้ๆผมเป็นคนรักเกมอะแต่ว่าผมไม่ได้ คาดว่าจะสุ่มทุกตัวละครนี่ใช่ไหม ผมเท่าที่มีสุ่มก็สุ่มได้ ด้วยหมื่นหก เอ่อ อืม ก็สู้ๆต่อไป ก็ไม่ว่าอะไรนะถ้าสุ่มไม่ได้นะ
おめえはオラに勝てねえ。
อืม
お遊び。このこれが俺はおめえをぶった。
อืม ไม่สุ่มอะไรที่คาดหวังนะ เอาจริงๆตัวละครล่าสุดที่ผมจำได้คือโกคูและเบจิต้า โกคูและเบจิต้าตัวนี้ไม่เคยมี ในตัวในเกมเลย Dragonball Legends เลยคาดว่า อยากได้พวกมันมาก เอาไว้เล่นอีเวนต์ตัวประกัน อืม แม่จริงๆ
最。
逃がさん。悪いが。
สุ่มไปเรื่อยๆนี่แหละ พูดอะไรเยอะไม่ได้ เพราะว่าพูดเยอะก็ไม่ได้อะไรแล้ว อืม ก็ที่จริงพูดเยอะก็ได้ดีอยู่ แต่ว่า ถ้าผมสูญเสียไปหมื่นหกนี่ก็ ไม่นึกภาพเลย ก็เอาจริงนะ ก็คนมันจนนะ จริงๆก็อยากได้ตัวละครใหม่ๆบางตัวแหละที่เท่าที่จะมี อย่างนี้นะว่าคนจนมีสิทธิ์ไหม คนจนมีสิทธิ์ที่ได้ตัวใหม่ไหม ก็ ก็รอดูดูครับ อันนี้จะส่งไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆของนี้เป็นครั้ง ของ Dragon Ball Legends แห่ง Festival ปี สองพันยี่สิบสาม ใกล้จะ ปีใหม่ละ โอเค ก็ส่งไปเรื่อยๆนี่แหละ สุ่มไปเรื่อยๆ แล้วก็ผมก็พูดไปเรื่อยๆนี่แหละ ผมจะเงียบไปสักชั่วครู่ก่อนนั้นนะ เงียบไปชั่วครู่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 ก่อน
私の。オラが相手だ。オラの
แม้แต่จะได้ตัวใหม่ ถ้าจะได้โกลเด้นฟรีเซอร์หรืออะไรก็เราไม่สนอยากได้โกคูและเบจิต้ามากกว่า จริงๆ อืม ได้มากแล้ว
何を。
อืม
おためのバカ。
เอาไงดีทีนี้ ได้ยากจังเลย ทำไมได้ยากจัง หรือว่า
おめえをぶっ
ไอทีนี้ อืม ถ้าสมมติตู้นี่ ถ้าไม่ได้นี่ถือว่า ดวงไม่ดีจริงๆนะชีวิตเรา แค่ในฐานะชีวิตคนจน <laughs>
はい。
สุ่มไปเรื่อย สู้ๆ หวังว่าให้มันได้ ได้ไม่ได้ก็ ก็ไม่ต้องเสียอะไรนี้เดี๋ยวก็เล่นไปเรื่อยๆ เท่าที่มีอืม ไม่ได้ได้โกหังแล้วอืม อ่า สู้ๆต่อไป สู้ๆ
おめえはオラに勝てねえ。くぞ。覚悟しろ。何このフリーザが。
かなりの
仕方
ではレ
ソン。
お遊び。
อืมได้อยู่ทายากแท้ได้ตัวทายากแท้นอนนอนน
おめえをぶっ倒す。
俺にやらせろ、カカロット。
くそ。
これで終わりだ。ビッグワン。
こんなことが。さっさ。
ใช่ได้ตัวทายากแท้นอนเป็น
抹殺。
ท่านผู้ชม
まは
切り刻。これが
皆ご。
เอาท่านผู้ชมเอาจริงๆเอาจริงนะ ทำไงดีสุ่มยากจริงๆนะ ลองกดไปเรื่อยๆเนี่ยจะได้หวังแค่แค่โกคูและเบจิต้าเนี่ยตอนนี้ผมพูดอะไรเยอะไม่ได้ เป็นหัวเนี่ยคิดคิดอย่างเดียวคือ โกคูเบจิต้าโกคูและเบจิต้า ฉากที่เคยสู้กับเยนในแอนิเมะในปีสองพันสิบเจ็ด ผมได้ขึ้นสมองเลย อืม ก็สุ่มไปเรื่อยๆนี่แหละ เออเออ
行きますよ。
จะได้ไหม ไม่ ตายด้วย
悪いが。
負ける。
はい。
あっと。お前は。手間か。
เฮ้ยได้ยากจริงเลย
オラが相手だ。俺は怒ったぞ。
せい。おりオラの全カメハメ。やべ。
ได้ทุกได้ยากนะท่านผู้ชม
命知らず。オラが
เฮ้ยได้ยากอย่างนี้เลยท่านผู้ชม
本気で。暇つぶ。
あたしら二人が。
いか。
ได้ยากจังนะเอาจริงๆโอ้ยอยากได้อยากได้มากๆเลย
そ、そんな。
さあ、クーラ。
それでせ。この世にあ。
貴様が。
ได้ยากจังนะได้ยากจังเลยสุ่มไปเรื่อยก็สุ่มไปเรื่อยเรื่อยเรื่อย
おめえをぶっ倒す。くぞ。
เฮ้ยมันซุ่มซุ่มเสียแต่เนาะได้ยากจัง
何このフリーザが。
消えちまいな。だらしないわね。
平和を守る。
相手が誰であろうと。
来な。
負けられない。
อ่า
変山。オラが相手だ。
こっちだ。
何？おお。
受けてみろ。
ไอ้วันนี้เลยทำไมจะได้ยากขนาดนี้ท่านผู้ชม
どうする。
อืม
何覚悟するがよい。殲滅を開始する。
ก็ กลัวไม่ได้เนี่ยสมองผม
暇つぶしですか。
ผมกลัวมันไม่ได้อะเพราะผมมีงบแค่นี้
おとなしくこ。
อืมหมดตัวจริงๆนะ
来な。
อืม ส่วนใครแล้วจะได้โกคูและเบจิต้าอย่างเดียว อีเวนต์ทำคอนเทนต์นี้ผมต้องได้โกคูเบจิต้าให้ได้
この俺から逃げられるわけが。
ไม่ได้ผมจะต้องเอามาเอามาเอามันให้ได้
思うよ。
安心してください。
ถึงขนาดนี้แล้วต้อง
すぐ楽にして差し上げますよ。
ต้องเอาให้มันให้ได้ตัวหมอละครใหม่ตัวละครคู่นั่นแหละ ให้ตายเถอะ
おめえはオラに勝てねえ。これがスーパーサイヤ人だ。
อืม
オラの全ハメハメ。オラの勝ちだ。バカな。
かなりのエネ
ทำ ได้ทุกได้ยากได้ยากอย่างไรท่านผู้ชม
スーパーサイヤ人の力。
この鬼も。
許さないぞ。
โอ้ยกำเอ้ย
サイヤ人は。覚悟。おめえはオラに勝てねえ。スーパーで行くぞ。
เฮ้ยท่านผู้ชมเอาจริงๆนะ โอ้ยกลัวมันไม่ได้เออท่านผู้ชม
オラの勝ちだ。
俺の力の前では無意味だ。この私が俺の力の前では無意味だ。
殺しちゃう。
手間かけし。弾けて混ざれ。
おい、おめえの。
まだまだやれる。かなりのエネル
เฮ้ยยากยากจริงท่านผู้ชม โอ้ยตายตายตาย โอ้ตาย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 
オラが相手だ。
อืม จะได้ไหม ได้
くぞ。
สู้ๆได้ไม่ได้ก็ไม่ต้อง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 ไม่เป็นไร ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส อ่าบอกแล้วบอกแล้วว่าการ การใช้เพชรมีความเสี่ยงสูงมีมากแค่ไหนถ้าอาจไม่ได้ก็
サイヤ人。
ก็ ทำไงดีก็ก็เสียใจ
狩りの時間だ。
หลังจบคลิป โอเคสุ่มต่อไปเรื่อยๆนี่แหละ สุ่มไปเรื่อยๆสุ่มไปเรื่อยๆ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 จนกว่าเพชรจะหมด จนกว่าเพชรจะหมด หมดตัวเลยอะมีแค่หมื่นหกตอนนี้เออช่างครับ ลืมดูละ
やるしかねえか。ありゃはっやっありゃオラの絶メハメ。
さあ、この世で俺にかなう。
特別。貴様のだらし。
おめえをぶっ倒す。
อืม พูดเยอะไม่ได้ละ
くぞ。
ก็ไม่ได้นะท่านผู้ชม โอ้ยท่านผู้ชม ผมเหนื่อยจะปวดละท่านผู้ชม
やべ。
โอ้ยความดันผมขึ้นละ โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชม อืม ผมเป็นคนจนนะเอาจริงๆจนจริงๆนะอืมไม่มีอะไรพิเศษพิเศษส่งอะไรทำคลิปลง YouTube ไปแค่นานๆทีได้ทำนานๆทีได้ทำหรือ
少しは
ตั้งแต่อารมณ์อยากจะลงก็ลงถ้าไม่อยากลงก็ไม่ต้องลง
俺の意図。
<laughs> ที่เอาที่มีลงอยากลงคลิป ใช่ ทำไมต่อ
少しは楽し。
私のか。
言っとくが手加減を。
ジャスティスサーベル。逃げられんぞ。
อืม
オラが相手だ。
くぞ。ハメハメ。オラの勝ちだ。バカめ。覚悟し。
เอาจริง
うっとうしい。
ผมพูดเจอไม่ได้ละเริ่มจากรูปรู้สึกว่าผม
やれやれ、さっさと終わらせよう。
ไม่ดีอ่ะถ้าไม่ได้จริงอ่ะท่านผู้ชม
絶対に勝ちます。
เริ่มรู้สึกว่าความมั่นใจละเพชรลดไปเยอะมหาศาลละ
私が始末してやろう。
เออจะหมดตัวแล้ววะเนี่ย
おい、おめえの。
โอ้ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้ชม
だらしないな。
อืมหมดตัวอย่างแท้โอ้ยกำมาเลยท่านผู้ชม
ガタガタ言わずにかかってらっしゃい。
อืมถ้าไม่ได้นี่ผมผมผมเสียใจแทบแย่แน่เลยเวรกรรมว่าเล่นเกมนี้มากี่ปีนะก็ดูคลิปเก่าๆใน YouTube ผมได้เลยตอนเรียนบ่อยได้ไม่กี่ปีเองอืมใช่
おめえはオラに勝てねえ。
อ่าก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรสุ่มต่อไปเรื่อยกันถึงจะไปชุคุอีกรอบหนึ่งเออ
くぞ。ハメハメ。負けるか。
好き勝手にはさせないぞ。
平和を守
おめえはどうや。連続して。
อืม
くたばれな。
おめえはオラに勝てねえ。ありゃはっせい、おりオラの絶ハメハメ。
อืม
オラの勝ちだ。バカめ。一気に決めてやる。
เฮ้ย
やるわ。
ตอนนี้สุดยากจัง
俺も戦う。
เป็นกรรมเอ้ยไม่ได้ได้ตัวเดิมๆ
あっという間に片付けてやるぞ。
私のもう一つの得意技。
俺は負けん。
おめえはオラに勝てねえ。えい、行くぞ。
จะวินได้ได้ขนาดนี้ท่านผู้ชม
孫悟空。私のもう一つの得意技も知ってるかしら。
少しは骨の。
父さん、やって。好きか。
本気を出せば。
ทำไมสุ่มยากนะท่านผู้ชม เธอสุ่มยากหาไหน เฮ้ย
受けてみろ。
なんと
どうする。やりきれ。
安心してください。すぐ楽にして差し上げますよ。
制する。
切り刻んでやる。
私の食欲は誰にも止められないわ。
お前はここで終わりだ。無駄な抵抗はやめるんだ。
一緒に戦います。よし、始めるぞ。
お前はここで終わりだ。
一緒に戦います。よし、始めるぞ。本気でぶつかってこい。
ท่านผู้ชมมาไงดีคราวนี้ จะเอาไงดีคราวนี้ ทำไมสุ่มไม่ได้อ่ะทำไมไม่ได้ตัวใหม่เลยอ่ะไม่ได้ตัวเดิมๆจังอ่ะ นั่งจนตาปวดตามมามากกว่ายี่สิบนาทีแล้วท่านผู้ชม โอ้ยทำไมได้ยากยากทุกตาดีเย็นแผนนี้ท่านผู้ชมเอ้ย โอเคละรอบสุดท้าย มาเริ่มกันเลย หมดตัวแล้วท่านผู้ชมหมดตัวแล้ว หมดตัวแล้ว ลุ้นกันเลย ท่านผู้ชม ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ファイト
ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย หมดตัวแล้วคราวนี้หมดตัวแล้ว
さあ来やがれ。俺が
オラに任せろ。
เออ อย่างนี้สิวะโอ้ย very good very good โอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยลงไปที่ โอ้ยท่านผู้ชม โอ้ยได้สัก ได้สักทีท่านผู้ชม โอ้ยตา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 ยได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชม
任せておけ。
เออได้สักทีได้สักที โอ้ยความดันขึ้น เออขอบคุณพระเจ้าขอบคุณพระเจ้า เออได้สักที เนี่ยในฐานะคนจนนะ โอ้ยตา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 ยได้แล้วโอ้ยอย่างงดงามมากท่านผู้ชม อย่างงดงาม งดงามมากท่านผู้ชม โอเค อย่างงดงาม โอเคเจอกันคลิปต่อไป เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย